แม่สมมุติว่า สมมุติว่าน้องเพิ่นนี่เพิ่นได้ไปอยู่นำแม่แล้วบัดนี้สิเจ้าสิเฮ็ดจังไดบาดนี้
ก็จังว่าแหล้วก็
เจ้าสิบ่
<laughs> ก็สิได้แต่คิดฮอดนั่นแหละ
<laughs>
ไปเยี่ยมยามน้องข่าวกันนั่นแหละถ้ามีเวลาก็ได้
อ่า
โดย
กิเลสพุ่นแหล้วกันใจมาก
บ่ได้คิดหยังหลาย
ใจน้ำ
ไอ้
ขอแต่ว่าลูกนี่หั่น
โดย
ได้พบกับแม่ได้ครอบครัวได้เขาอยู่ดีแล้วก็ ตัวเองก็ดีใจน
ดีใจน้ำเมาผู้เลี้ยง
อื
ำอ่าเฮาผู้
ก็ได้
ม
เลี้ยงเฮาก็อยากเห็นลูกได้ดี
โอ้ คือว่าน้ำใจ ของแม่นี่ก็คือแบบ โอ้ประเสริฐแฮงพี่น้องถือว่าแบบ
เสิร์ชแม่น
สุดยอดเลยพี่น้อง
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวจร Channel เนาะจังไดก็ฝากไปติดตามแฟนเพจบ่าวจร Channel ในเด้อมื้อนี้ก็สิมาอัปเดต อ่าน้องสุพรรษาเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เพิ่นได้อ่าเจอแม่เพิ่นที่เป็นคนไทยแล้วพ่อแม่พี่น้อง เมื่อวานนี้บ่าวจรก็บ่ได้มาอัปเดตนำอ่าทีมงานเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องก็อ่ามื้อนี้ก็สิมาถามความรู้สึกของน้องเพิ่นเนาะ อ่าว่าเป็นจังใดที่ได้เจอแม่เป็นคนไทยว่าน้องเพิ่นดีใจส่ำใดพี่น้องเอ้ยว้าน้องเพิ่นก็บ่คิดบ่ฝันเนาะจะได้ อ่าเจอแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ก็ได้เจอแม่เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำอ่าน้องเพิ่นหลายๆเนาะน้องเพิ่นก็สิได้อ่าเป็นคนไทยแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้ไปเฮ็ดบัตรประชาชนไทยแล้วเนาะอ่าแม่เพิ่นก็ ก่อนสงกรานต์เนาะเพิ่นว่าสิมาหาอ่าลูกสาวเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสิมาเอาลูกสาวอ่ากลับไปไทยเนาะไปอยู่นำพี่น้องเอ้ย อ่าจังไดก็ดีใจนำน้องเพิ่นหลายๆพี่น้องสิได้อ่าเจอแม่เนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเปิดชมกันเลย
สบายดี
สบายดี
สบายดีเด้อ
เจ้าสบายด
โดย
สบายดี
ี
สบายดีทั้ง
ทางกับพ่อกับตาแม่เนาะ
เจ้า
โดย
อ่า พี่น้อง
เจ้า
โดย หลังจากที่เมื่อวานนี่พี่น้อง วันที่รอคอยเนาะอ่าน้อง อ่าที่ว่าตาแม่กับตาพ่อเราเอามาเลี้ยงแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็ได้เจอกับแม่แท้ๆแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย อืมเป็นจังไดแม่เพิ่นหลังจากที่เพิ่นได้เจอกับแม่เพิ่นแหละ ลูกสาวเจ้าน่ะ
เพิ่นก็ ดีใจไดลูกหาเพิ่นก็ดีใจเพิ่นก็โทรลมกันเด้เมื่อคืนนี่ก็ตอนแรกหันมาแต่โรงเรียนเพิ่นก็โทรหากันตลอดเด้
อ่า อืม
คุยนำกันก็ดีใจหลายแต่ว่า แม่เพิ่นน่ะชวนไปไปหาอยู่พุ่นไปเที่ยวอยู่พุ่นแต่ว่า
อ่า อ่า
เพิ่นนั้นบ่บ่กล้าไป แบบบ่เคยกับแม่ผู้นั้นแหละ
อ่า
ถ้าไปก็อยากให้แม่ผู้นี้ไปนำจังซี่หั้น
อืม
อ
น่ะ
โดย
๋อคือคืออยากให้อ่าทางน้องอยากให้เจ้าพาไปเนาะ
แม่น
อืมจึงได้สาแม่สิพาเพิ่นไปอยู่บ่
พาไป
อ๋อโดยเพิ่นอันน่ะเอื้อยเอื้อยเราอันก็โทรมาหาลูกเนาะพี่น้องโทรมาหาลูกก็ลูกก็ล้มนำคักอยู่บ่
เพิ่นก็มาหาลูกเพิ่นอยู่
อืม โดย เพิ่นเพิ่นไปโรงเรียนบ่ตอนนี้น่ะ
ไปโรงเรียนไปวังหันหนึ่งฮอดแล้วบัดนี้หาฮอดโรงเรียน
เออ เออ โดยเราโทรมาเราก็โอ้เมื่อวานนี่พี่น้องเนาะถ้า เอฟ ซี ได้เบิ่งคลิปก็คือสิฮู้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย อ่าตอน
เออ
เจ้า
อ่าเราโทรมาป๊าดแม่เพิ่นก็ยังหนุ่มอยู่เนาะ
เออก็หาก็สามสิบกว่าปี
สามสิบสาม
สิบสามปี
อืม ก็ยังบ่ได้เฒ่าปานใด
แม่น
แล้วมาได้ฉันเราสิมาหาหรือว่าจังใด
เพิ่นว่าพังเบิ่งสิ้นเดือนเพิ่นว่า
เพิ่นว่า เดือนนี้แหละเพิ่นว่าสิลงมา
สิ้นเดือนเนาะ
สิมาก่อนสงกรานต์เพิ่นว่า
อืม อ่าก็สมมุติว่าเราบ่มีอันนั้น บ่มีพาสปอร์ตก็ ก็มามาอันมาบัตรขาวก็ได้ ก็ข้ามทางนั้นแหละด่านทางจุมเจ้าพู้นแหละมันใกล้ๆดีหั้นนะ
อ่า เจ้า
เรามาประมาณมื้อสามมื้อก็อยู่ได้หั้นนะเฮ็ดบัตรขาว
โดย
เจ้า
เพราะว่าถ้ามาทาง
อันสามมื้อก็ต่อได้สามมื้อก็ไปต่อได้
โดย แม่นแม่นก็มันสิเบิดก็ก็คือแบบข้ามแล้วก็ ไปต่อหั้นนะคะแนนอยากอยู่นำลูกหลายมื้อ
เจ้า
คะแนนเราอัน
เจ้า
เอ่อกลับ เป็นพาสปอร์ตนะเราก็สิอยู่ได้ดนหั้นนะสมมุติว่า อ่าจะอยู่เป็นเป็นเดือนก็อยู่ได้หั้นนะ เอ้าสัญญาณบ่อยากดีเนาะ
ครับ
สัญญาณคือค้างเนาะ มีคนโทรเข้าบ่จากนี่ฮะ
อืมทางลาวเนาะ
โอ้มีคนโทรเข้าบ่หรือว่าทางลาว เบิ่งก่อนแป๊บนึง สัญญาณทางเฮาบ่จากนี่ฮะ
ทางลาว
สัญญาณคือบ่อยากดีเนาะ
โดย
ของของไทยข่อยบ่บ่อยากดี
แม่น
แล้วข่อยก็เห็นผักแต่นั้น
อืม เน็ตข้อยจะเบิดบ่วะ ขาดๆเอ็ดๆอัดๆอยู่เนาะ แต่ว่า แบบว่ามันอยากมัวๆหั้นนะเนาะ
มัว
อืม
เด้ๆมาแล้วบัดนี้มาแล้วมาแล้วกำลังแจ้งกำลังแจ้ง เมื่อกี้นี่แบบมันมัวไปเลยหั้นนะ อ่าบัดนี้ชัดเจนแล้วบัดนี้ อยากข้างๆอย่างใดพุ
ยังพบ เอาว่ามีเวลาก็มาหาแหน่
อินอิน โอเคถ้าถ้าซุมเฮามีโอกาสซุมเฮาก็สิ สิไปหาเนาะ
โอ้ย
ทางเบิ่งบัด
เจ้า
มาหาแหน่มาลิ
อ่าเพราะว่าจากสะหวันนะเขตไปเอ่อแขวงคำม่วนก็ประมาณร้อยกว่าลักเนาะพี่น้องร้อยกว่ากิโลเนาะ
บ่ฮอดบ่ฮอดห้าสิบ
แม่น
ห้าห้าสิบห้าสิบลัก
สี่สิบเก้าลัก
จาก คือว่าและจากชุมเฮาพี่ได้จากบ้านชุมเฮาพี่
เออสี่สิบเก้า
ไปหาชุมเจ้า
เออจากเจ้ามากอะ ไกลเติบอยู่แล้วแต่ชุมเจ้ามากกับประมาณร้อย บ่ฮอดชุมเจ้าอยู่อยู่
อยู่โตสวรรค์บ่
อยู่ อยู่ไสสะชุมเจ้าอยู่
บ่บ่บ่ได้อยู่โตสวรรค์ได้อยู่นอกอยู่นอก
เออ
เอออยู่นอกว่า
ก็ร้อยปลายหั่นแหละร้อยปลายร้อยปลายเผื่อชุมเฮาไปฮอดชุมเจ้าน่ะ
อยู่นอกก็มาทางลัดมาทางเซโน่ไปแหละลัดมาเซโน่เลย อย่างใกล้
แม่นแม่นก็ลัดไปเซโน่หั่นแหละ
อืม
อยากมัวๆจังได๋เนาะ
ออกมาใส่ ออกมาใส่หน้าซ้าย
สัญญาณก็บ่ดี
บัตรแจ้งบัตร
บ่แจ้งบ่บ่แจ้ง ก็คืออันนี้น่ะยิงยิงตรงเส้นทางเลขสิบสามเลยบ่ไปบ้านชุมเจ้าน่ะ
ถ้าจะมาทางเซโน่มาเวบ้านนาซ้ายมันจะมีทางเวนาซ้ายก็เขียน
ทางเวนาซ้ายลงมาใส่แก้งกระเบาแล้วจังลงมาใส่
ลงใส่แกง
อ๋อ
ซีบังไพ่ค่ะขามกัวซีบังไพ่มานี้ ใกล้
อ๋อ
โดยโดย
เพราะว่า วางวางช่วงบุญพระธาตุพนมจุมเฮาก็ไปอยู่ ไปอัน
ๆนี่แหละอยู่ของของที่เจ้าขามไปทาดประนมนี่แหละ
เออ เออนี่แหละใกล้ๆกันแต่
อื
อยู่อยู่
ข้ามมา
ม
อ่า
บันดาลแล้วก็มานี่ก็แม่นบ้านทั้งหมด
อยู่แถวนั้นบ่จะมดว่าข้ามไปปุ๊บก็เป็นบ้านเจ้าเลยบ่
แม่นแม่นแม่น
แม่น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 
อ่า
ค่ะกลับมาแล้วก็แม่นลูก
อืม
โดยโดย อ้าวก็ก็ก็บ่ไกลเนาะไปไปเส้นเซโนนั่นแหละพี่น้องแล้วก็ไปแล้วก็เลี้ยวแก่งกระเบาเนาะ
เจ้า
โน่น
อ่า
คิดว่าบ่จอนคิดว่าเส้นทางนี้นะทางอ่าวัดทันใจบ่แม่น
แม่นคิดว่าไปทางอัน แถวเสเอ้ยแถวเส้นทางเลขสิบสามใต้อยู่ยิงยาวไปเลยจ้ะดอก
บอน หัวเทศเพิ่งไงหัว
บ่แม่นลงมาทางพี่แต่ขออยู่แคม
ทางลูก อันนี้ทั้งปาก
แคมของแต่ขอแคมของ
เข้มของ
อ๋อถ้าสมมุติว่าเฮาบ่ได้ไปหาลาวนี่เฮาแบบไปทางนี้แหละป๊า
โอ้ไกลได้แต่เนี่ยมายิงยาวนะ
แม่นถ้าว่าบ่ได้เอ่อถามเราก่อนนี่
แม่นสมมุติว่าเฮาเฮาบ่ไปทางลัดหั้นนะ
แม่น
อันนี้คือว่าไปทางลัดนี่ถือว่าใกล้ได้พี่น้องนั่งรถบ่
ใช่แม่นแม่น
บ่หลายชั่วโมงเนาะคะแนนขี่รถจักรแฮ่งง่ายพี่น้องเอ้ย อ่า
ประมาณแค่สิบเก้ามากกับประมาณชั่วโมงครึ่ง
แม่นแม่นก็สิประมาณ
ก็ปลายได้หนึ่งนี่แหละ
ชั่วโมงประมาณนั้น
นั่นแหละ โอ้พอไปอยู่ไดเนาะ
ก็บ่ไกลปานใด
เออจะไปอยู่พี่น้อง
ถ้ามีอะไรก็มาเด้อของเราเอ้ยมาเยี่ยมมายามเลยเด้อ
โดยได้ได้ได้เดี๋ยวสิพาทีมงานไป
เจ้า
ไปเยี่ยมไปยาม
เจ้า
อ่าพี่น้อง พอดีถ้า ถ้าอันแม่น้องเพิ่นมาซุมเฮาอาจสิเดินทางไปเนาะ
แม่น
อ่าก็
เจ้าเจ้า
ให้ให้ทางแม่เราเราแจ้งมาอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะโทรหา หามาก่อน
มื้อใดซะแม่เพิ่นมา
เจ้า
เราว่าก่อนสงกรานต์แล้ววะเนาะ
อื
ผมว่าก่อนสงกรานต์
ม
เพิ่นว่าสิมาก่อนสงกรานต์
ลางานก่อนสงกรานต์
อืม อ่าพอดี
แต่ว่ายังบ่ทันรู้มื้อว่ามื้อใดนะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นว่าสิมาก่อนสงกรานต์
อืม
เพราะว่าช่วงสงกรานต์และลางานบ่ได้
อ๋อเราก็คือเราเห็นงานบ้านเด้เนาะ
แม่
เพิ่นเฮ็ดเป็นแม่บ้านอยู่ในโรงพยาบาลเด้
อ๋อ โดยพี่น้องเอ้ย ก็ดีแหละเนาะเอ่อเรามามาซุมเฮาก็สิชวนทีมงานเฮาไปไปเยี่ยมไปยามทางน้องเพิ่นเลย
เจ้า
เนาะ
เจ้า เจ้า
เออ ทางน้องเพิ่นก็คือสิดีใจแหล้วเนาะได้เจอกับแม่แท้ๆแหละ
ใจโอ
ดี้ใจและเพิ่นก็ได้เจอกับอัน เอื้อยอ้ายน้องของลูกของอัน พ่อพ่อเก่าของเพิ่นหั่นแน่เพิ่นก็ดีใจ
อ่า
ได้เจอกับเอื้อย เขาเจ้าก็เอา
เอาเพชรเอาลายกันเลย
เอาเฟซเอาไลน์กันแล้วก็โทรหากันแล้วเอื้อยน้องเขาเจ้าค่ะ
เอ่อ
อืม
ทั้งป้าทั้งหยังเพิ่นก็ได้เห็นและได้เห็นหลานและเนาะ
เออ
แม่นได้เห็นแล้ว แล้วมีอีกลุงผู้หนึ่งค่ะเพิ่นก็โทรมาเพิ่นก็ว่าว่าถ้าหลานอยากมาอยู่นำเพิ่นก็สิมาหับเอาไปอยู่นำเพิ่นก็ว่าสิ
อืม
เพิ่นสิเลี้ยงเอง
โดยอันเรื่องบัตรประชาชนมันได้ซะแม่เพิ่นสิเพิ่นสิ
เพิ่นก็สิเฮ็ดให้เพิ่นเซ็นหับเอาเบิดเพิ่นว่าว่า
เพชรเอาเบิด
สิเฮ็ด ให้เบิด
อ๋อ เพิ่นสิเฮ็ดให้เลยเนาะ อันนี้ก็เคส
แม่น
โอ้เป็นเคสที่ตัวใดก็บ่ฮู้แหละพี่น้องเนาะมันหลายเลยเนาะหลายแฮงเลยพี่น้องเคสลูกครึ่งไทยลาวนี่หลายเนาะ เอ่อแล้วก็มีอีกเคสหนึ่งที่ว่าประสบความสำเร็จไปแล้วก็คือเคสน้องพลอยเนาะ
เจ้า
ที่ว่าเพิ่นได้เป็นคนไทย
แม่น
เจ้า
เต็มโตเลยพี่น้องเอ้ยทั้งน้องพลอยเพิ่นก็ได้ เนาะ
เจ้า
สมมุติว่าเพิ่นเฮ็ดบัตรประชาชนให้นี่ก็น้องมันก็คือสิพู้นแหละไปเรียนอยู่ฝั่งไทยพู้นแหล้วบัดนี้เนาะ แม่สมมุติว่า สมมุติว่าน้องเพิ่นนี่ เพิ่นได้ไปอยู่นำแม่แล้วบัดนี้สิเจ้าสิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ก็จังว่าแหล้วก็
เจ้าสิบ่
<laughs> ก็สิได้แต่คิดฮอดนั่นแหละ
<laughs>
ไปเยี่ยมยามน้องข่าวกันนั่นแหละถ้ามีเวลาก็ได้
อ่า
แต่เขากิเลสพุ่นแหละกันใหญ่มาก
โดย
บ่ได้คิดหยังหลาย
ดีใจน้ำบ่
ไอ้
ขอแต่ว่าลูกนี่หั่น
โดย
ได้พบกับแม่ได้ครอบครัวได้เขาอยู่ดีแล้วก็ ตัวเองก็ดีใจนำ
ก็ดีใจน้ำเฮาผู้เลี้ยงก็
อ่าเฮา
อืม
เพิ่น
ผู้เลี้ยงเฮาก็อยากเห็นลูกได้ดี
โอ้ ถือว่าน้ำใจของแม่นี่ก็คือแบบ โอ้ประเสริฐแฮงพี่น้องถือว่าแบบ
เสิร์ชแม่น
สุดยอดเลยพี่น้องอ่าเคสเคสนี่ก็คือแบบ
เจ้า
เปรียบเทียบใช่เลยกับพอล่าเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นพอล่าน้องเอิญเนาะ
เนาะ พอล่าน้องเอิญพี่น้องเอ้ยเราก็บ่ได้วางอีหยังเลยนั่นก็ได้
เจ้า
อ่า
เอา วางหยังดอก
บ่ได้วางสิ่งตอบแทนหยังทั้งนั้นอยากยังแต่อยากเห็นลูกหันได้ดีได้พบกับแม่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น
ทั้ง อื
สำนั้นพ่อแม่กูเลี้ยงนี่ก็ดีใจแล้ว
ม โอ
โดย้
พี่น้องเอ้ย อ๋อ คนที่สองพี่น้องที่ชุมเฮาเจอมาเนาะ
แม่น
อ่าเคสลูกครึ่งไทยลาวพี่น้องเอ้ย
แม่น
อันนี้ก็คือแบบบ่ได้แม่นลูกเราแท้ๆแต่เราก็เลี้ยงตั้งแต่ยังน้อยๆพี่น้องเนาะตั้งแต่อ่าน้องเพิ่นได้จัก
เออเรื่องยังแน่นอน
จักมื้อก็แม่นน้องเพิ่นได้นะที่เจ้าเอามาเลี้ยงนะ
เพิ่นออกมาแต่โรงพยาบาลได้สิบห้ามื้อเพิ่นก็เอามาป้าไว้โลด้ได้
โอ สิบห้ามื้อสิบห้ามื้อเนาะพี่น้องอ่า
เจ้า
เนาะ อ่ะ บัดนี้บัดนี้มีแต่อ่าน้องเพิ่น อ่าบัดบัดเพิ่นใหญ่มาเพิ่นสิตอบแทนบุญคุณอันนี้ก็แล้วแต่น้องเพิ่นเนาะพี่น้องว่าเพิ่นสิ
แล้วแต่น้องเพิ่นสิคิดเห็น
อ่าน้องเพิ่นสิคิดเห็นเนาะ เบิ่งน้องมันคือสิอันนั้นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
เจ้า
อ่ารู้จักความอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า
ความสัมพันธ์เพิ่นก็หลายนำ
แม่นแม่นเพราะว่าแม่แม่เพิ่นเลี้ยงมาเด้เนาะ
แม่นกับแม่แท้ๆแล้วล่ะ
แต่แม่แท้ๆแหละพี่น้องเอ้ย ตอนตอนอยู่กับแม่เพิ่นก็ ดุมันขยันเพียรบ่ทางน้องหล่าเพิ่นก็ได้
ก็ก็ธรรมดาเด็กน้อยบ้านเฮานี่แหละใส่ก็ไปเฮ็ดเวียกก็ไปโรงเรียนก็ไปธรรมดานี่แหละ
อื ม อืมโดยโดยโดย อ่าบัดเพิ่น
ยามแลงมาแต่โรงเรียนก็นึ่งข้าวล้าง ถ้วยก็มีเท่านั้นเวียกในเฮือนก็บ่มีหยังหลาย
โอ้นึ่งข้าวเป็นแล้วบ่
นึ่งเป็นแล้ว
อ๋อสิบเอ็ดปีนี่นะนึ่งข้าวเป็นแล้วเนาะ โอ้คือ
แล้วผู้ที่แม่ก็ยากขายเครื่องขายของยามแลงมาก็เพิ่น นึ่ง แม่ก็มีเท่านั้น
อ๋อ อืม
แต่ก็หากะสอนให้เฮ็ดในปีสองปีนี่แหละสอนให้เพิ่นเฮ็ดแต่กี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังยังน้อย
อืม อ๋อตอนยังน้อยก็ยังเฮายังบ่ได้ใช้เพิ่นเนาะ
บ่ได้ใส่เฮ็ดหยัง
อืม
หาก็มาใส่มาเฮียนให้ในปีสองปีนี่แหละ
โดย ก็คือแม่
บ่ได้ยอดอยู่
แม่บอกบอกเพิ่นตอนได้ว่า ว่าว่าเพิ่นน่ะเป็นลูกของคนไทยหั้นนะ ตอนตอนจักปีนะแม่บอกเพิ่น
หาก็เริ่มบอกในสองปีนี่แหละเพราะว่า มี คนมาเอา เมียอยู่บ้านนี่แหละเพิ่นเป็นคนไทยแหละก็เลย ถามเพิ่นว่าอยากให้เอาเขาอันทะเบียนสำเนาบ้านเพิ่นให้ได้บ่
เออ โอ้
อยากให้ลูกนี่ได้บัตรไทย
อ๋อ
แต่มาได้สองปีนี่นี่แล้วแต่เขาเจ้าเลยว่าว่าถ้าสิเอาเขาเป็น เขาอันเป็นคนไทยหั้นแหล้วต้องเอาเฮ็ดเป็นลูกบุญธรรมแหละคนไทยหั้นถ้าเฮ็ดเป็นลูกบุญธรรมแล้วเขาเจ้าต้องได้แบ่งทรัพย์สมบัติให้และเขาเจ้าก็เลยบ่อยากบ่อยากเอาข่าวนำสมโนครัวเขาเจ้าเนาะ
อืม
อื
อ่
ของเขา
ม
า
เจ้าเป็นครอบครัวของเขาเจ้าอยู่แล้วก็เขาเจ้าก็บ่อยาก
อ่าอ่า
มันก็ยากแน่
โอน
โดย
มันก็ยากแน่เลย
อ่า
แต่ว่า
แต่ข่อยก็เลยบ่จักแนวสิเฮ็ดบัดนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาก็
อืม
ก็ได้แต่คิดว่าเฮ็ดได้ลูกจังสิได้บัตรไทยจังซี่หั้นนะ
เพราะว่าเขา น้องมีใบแจ้งเกิดนะลูกมีใบแจ้ง
อ่าก็เลย
อืม
ปรึกษากับลูกมาเว้ามากับอันลูกชายข่อยค่ะ
โดยโดยฮู้อยู่เพิ่นทักมาหาเฮาคนแรก
อ้าวเว้ากันกับลูกชายข่อยลูกชายก็เลยว่าเดี๋ยวสิค้นคว้าลองเบิ่ง
อ่าพอดีมาเจอเพจเฮาเนาะ
แล้วมีมื้อนึงแหละเพิ่นก็เลยอั่นบอกว่าแม่ข่อยหันได้คุยกับบ่าวลาวบ่าวลาวว่าสิตามให้เจ้าสิเรียนเอาเพิ่นตามบ่ตัวเองก็ว่าเอ้าเอาก็เอาตามก็ตามก็อยากให้น้องเพิ่นได้บัตรละบัตรไทยจังซี่เนาะ
อ่า อื มโดยอ่าพอดีว่าตามประมาณมื้อมื้อสองมื้อพี่น้องเนาะ
โดย
อ่าแล้วก็ได้เจอกับแม่น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็คือเมื่อวานแหละเนาะที่เฮาให้เพิ่นคุยกับแม่เพิ่นนั่นแหละพี่น้อง
ก็ถือว่าไวเนาะเฮ็ดนี่ก็
ไวๆอันนี้ก็แบบว่าเพิ่นมีใบแจ้งเกิดนี่หั้นนะก็เลยแบบอันแม่นก็เลยมีโอกาสได้พ้อง่ายเนาะพี่น้องอ่า
แม่น
เจ้า
แต่ว่าซุมแม่เราก็บ่ได้มีข้อมูลอิหยังเกี่ยวกับหมู่บ้านอันของอ่าแม่ของอันอ่าน้องอิหยังนะชื่ออันลูกเจ้านะแม่ลืมชื่อน้องเพิ่นนี่นะ
ทุกคนศึกษา
อ่านางสุพรรณษาอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแต่ว่าอันนี้ก็คือแบบอ่า
เจ้า
เอฟ ซี ฝั่งไทยอะไรพี่น้องเนาะอ่าให้ให้เพิ่นเป็นอ้ายฮักชุมเฮาซะเนาะแต่ว่าเพิ่นซอยชุม
แม่น
เจ้า
เฮามาเนาะพี่น้องถ้าบ่มีเพิ่นนี่ก็คือแบบอ่าอ่าอาจสิอ่าบ่บ่มีโอกาสได้เจอกับแม่น้องเพิ่นเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นถ้าบ่มีอ้ายเพิ่นก็เนาะ
อันนี้แม่นแต่ว่าเพิ่นก็เก่งนะพี่น้องเพิ่นซอยชุมเฮาเนาะซอยชุมเฮาทุกอย่างหั้นนะแต่ว่าเพิ่นก็พร้อมสิคอย support เนาะช่วยเหลือผู้ที่ว่าเพิ่นบ่ได้เจอกับพ่อกับแม่แหละพี่น้องแต่ว่ามันเอ่อเวลาเฮาเบิ่งเวลาเพิ่นเอ่อน่าสงสารเพิ่นได้พี่น้องอ่าบางบางคนก็อยากเจอกับพ่อกับแม่หั้นนะแบบเกิดมาแล้วก็บ่บ่ได้เห็นหั้นนะอ่าเราเราก็อยากซอย
แม่น
support เต็มที่เราก็ได้เนาะอ่าหลายเคสแล้วที่ว่าเพิ่นซอยมานี่ประมาณโอ้ฮอดซาวแล้วบ่จักเนาะคิดว่าพี่น้องเอ้ยที่ว่าเป็นเป็นเคสแบบลูกครึ่งไทยลาวหั้นนะเนาะเอออันนี้ก็คือบ่ฮู้ว่าเป็นเคสที่เท่าไหร่แล้วพี่น้องทางน้องสุพรรณชานี่ก็ได้เนาะเอออ่ะจังได๋ก็ดีใจนำเนาะแม่
เจ้า
เอออันนี้ก็ดีใจนำ
จะมีอะไรกะ
ขอบอกขอบใจ
ขอบมุกขอบใจทั้งอันบ่าวลาวเด้อ
โดย
โดยโด
ขอบคุณ
ย
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ซอยเรือเด้อดีใจหลายหลาย
ใจร้ายหลายใจดีใจแฮง
ถ้ามีโอกาสก็มาเยี่ยมมายามเด้อบ่าวลาวเด้อ
โดยโอเคอยู่ใกล้ๆกันหนึ่งบัดนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
เจ้า
ไปได้แน่นอน
เจ้าเจ้า
มาค่ะมีโอกาสกันมา
โดยบัดเมื่อแม่เพิ่นมากะผู้นี้แหละให้แม่เซ็ตมาหาซุมเฮาเนี่ยก็ได้ได้ซะเด้อ
โดยโดยโดย
เจ้าเจ้าเจ้า
โดยยังสิมีโอกาสพ้อกันอยู่ดอกซุมเฮากับเจ้านะเนาะ
เจ้า
อ่าโอเคสะแม่จังได๋ก็ขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อ
โดย
ขอบใจเด้
เจ้า
โดยโดย
อ
สบาย
ขอบคุณ
ทั้ง
ดี
เอฟ ซีเบิดสุขุสุคนแหละเนาะ
เอฟ ซีทางฝั่งไทยผมติดตามให้ขอบใจหลาย
ใจขอบใจ
โดย ขอบคุณหลายๆเด้อเอฟซีเด้อเบิดสุขุสุคนน่ะเนาะ
เบิดสุขุสุคนเด้อ
จ้าครับ
เอาสบายดีเด้อแม่เด้อสบายดีเด้อพ่อ
เจ้า
สบายด
เด้อ
บ๊ายบาย
ี
โดยโดยอยู่ดีมีแฮงโดย
เจ้า เจ้า